I'm the fool who wants you badly. No matter what you do, I still love you madly. With your every move, I want you so bad.
ก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ในช่อง I C E x 1 นะครับผม ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ CM-Roleplay นะครับ เป็น GTA นะครับผม ตรงนี้เกิดมาแล้วเป็นแบบกดเลยนะตรงนี้เป็นกดแบบแก้บั๊กนะตรงนี้ก็เป็นแบบกดน่าจะเป็นกฎของเซิร์ฟนะกดไปเลยนะ ตรงนี้ก็กดไปเลยคลิกไปเลยนะทุกคนนะ เกิดมาตรงนี้ก็ไปบอกว่าเขาจะบอกว่านู่นนี่นั่นนะครับยินดีต้อนรับนะ ไอตรงนี้ก็เป็นแบบ จุดเติมอาชีพนะแบบเติมกับแอดนะนี่เป็นกฎของเซิร์ฟนะ ตรงนี้ก็คร่าวๆนะตรงนี้เป็น กดรับจักรยานฟรีนะนี่นะจักรยานนะรับนะกดรับฟรีนะเนี่ยพวกเนื้อนี่นะกดรับฟรีเลยนะ อ๋อนี่เป็นอาชีพนะกดปุ๊บมันจะว่ามาอาชีพนะ นี่อาชีพนะ ครับผมนี่อาชีพนะทุกคนอาชีพนะกดเลือกอาชีพนั้นจะเอาอะไรนะกดปุ๊บแล้วก็มันจะว้ากลับมาที่เดิมนะ ออกมาข้างนอกไม่เขาบอกว่า ถ้าออกจากตรงเนี้ยมันจะตีกันได้นะแล้วก็ออกมา ทางซ้ายไอ้ขวามือเป็นเซเว่นนะเป็นเซเว่นเป็นแบบร้านค้านะเนี่ยมาซื้ออะไรได้นะ ตรงนี้ มาเรื่อยๆนะมาตรงนี้ทางนี้ก็เป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้นะเป็นโรงพยาบาลนะน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะตรงนี้เป็นโรงพยาบาลนะฝนตกครับผมอันนี้เป็นอะไรนะ นี่น่าเป็นร้านอาหารนะร้านอาหารนะเป็นร้านอาหารนะ ผมทัวร์ไหมผมไม่รู้เรื่องผมทัวร์ไปมั่วนี่น่าเป็นแบบที่แบบ เก็บผลไม้นะเป็นสวนนะ ผมไม่รู้นะ ผมบินมั่วแล้วตอนเนี้ยผมรีบไปผมรีบผมต้องไปทำอะไรต่อไงครับผม ผมไม่รู้ที่ขายกัญชาอยู่ตรงไหนนะครับผมก็บินไปเรื่อยๆนะผมประมาณนี้นะผมครับผมประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็น ตรงนี้ที่เป็นธนาคารนะผมมาฝากตังค์ได้นะครับผมนี่ครับครับผมมีธนาคารกรุงไทยครับผมนี่เป็นกรุงไทยครับผมนี่เป็นธนาคารกรุงไทยนะเข้ามานี่ก็กดฝากได้นะนี่ ผมลืมบอกนะครับผม ลืมบอกนะครับผมใครขับใครจะขึ้นรถนะครับผมขึ้นรถครับผมทับ นี่ครับผมรถมาเอารถกับผมได้นะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟผมครับผมขอ add เอา GMC ครับผมอันนี้เป็น ร้านขาย อะไรไม่รู้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับขี่รถก็ทับ CAR นะครับผมอันนี้ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็น จุดเชือดไก่นะผมตรงนี้เป็นจุดเชือดไก่นะผม มีหลายอาชีพนะผมระบบดีนะผม ระบบดีครับผมแนว roleplay ครับผมใครชอบมาเล่นกันได้นะผมอันนี้ครับ นี่น่าเป็น ซื้อรถนะผม ซื้อรถนะผม โอเคครับผมประมาณนี้นะผมไปแล้วนะผมทัวร์ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ผมจะเต็มนะผมพื้นที่ผมน้อยครับผม